เรื่องที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยรู้ อะไหล่ตู้กดน้ำเย็นสแตนเลส รังผึ้งระบายความร้อน การซ่อมแซมตู้กดน้ำเย็นน้ำร้อน เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่เราใส่ใจในการเลือกใช้อะไหล่ที่มีคุณภาพสูงสุด และการซื้อตู้กดน้ำเย็นน้ำร้อน ควรเลือกร้านค้าที่ไม่ใช่แค่ขายตู้น้ำให้คุณแล้วก็จบกันไป แต่คุณควรเลือกร้านค้าที่ขายแล้วยังคอยดูแลบริการคุณได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเปลี่ยนไส้กรองน้ำ บำรุงรักษาทำความสะอาดภายในและภายนอก และโดยเฉพาะการซ่อมแซมตู้กดน้ำเย็น ที่อะไหล่มีการเสื่อมสภาพ เช่น น้ำไม่เย็น น้ำไม่ร้อน แกนก๊อกหัก คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน น้ำเย็นกลายเป็นน้ำร้อน ปัญหาจุกจิกเหล่านี้ ต้องการร้านค้าที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านงานซ่อมทั้งสิ้น นอกจากเชี่ยวชาญแล้ว ยังต้องมีความใส่ใจ และไม่ทำงานช้าอืดอาดยืดยาด จนให้ลูกค้ารอหลายเดือนอีกด้วย วันนี้เราเลยพาทุกคนมาดูอะไหล่ส่วนสำคัญของตู้กดน้ำสแตนเลส ก็คือรังผึ้งระบายความร้อน ซึ่งใช้ในตู้กดน้ำเย็นสแตนเลสต่อท่อประปาตั้งแต่ สองถึงสิบ หัวก๊อก หน้าที่คือระบายความร้อนคอมเพรสเซอร์ เพื่อไม่ให้ร้อนจัดและทำงานหนักจนเกินไป เพราะคอมเพรสเซอร์เป็นหัวใจสำคัญของตู้กดน้ำเย็น ถ้าไม่มีการระบายความร้อน หรือระบายความร้อนได้ไม่ดี ก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก และมีอายุการใช้งานน้อยลง วัสดุของท่อภายในรังผึ้งเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลกับการระบายความร้อน คุณจะเห็นว่าด้านข้างตรงนี้จะมีท่อเรียงตัวกันอยู่ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าเราซื้อรังผึ้งกับโรงงานผู้ผลิตตู้น้ำเพื่อมาซ่อมตู้ให้ลูกค้า แต่รังผึ้งที่ได้จากโรงงาน ไม่ว่าจะวัสดุของท่อภายในที่ใช้เดินน้ำยาทำความเย็น และครีบระบายความร้อน ต่างทำมาจากเหล็กพ่นสีทั้งสิ้น ล่าสุดก็มีการลดขนาดท่อจาก สามทับแปด นิ้ว เหลือเพียง หนึ่งทับแปด นิ้วเท่านั้น แต่ถ้าเป็นรังผึ้งที่เราตั้งใจคัดสรรมาเปลี่ยนทดแทนให้ลูกค้า เราจะเลือกซื้อจากร้านค้าข้างนอก เพื่อให้ได้วัสดุที่มีคุณภาพสูงสุด ครีบระบายความร้อนก็ทำมาจากอลูมิเนียมแท้ และท่อภายในทำจากทองแดงที่มีขนาด สามทับแปด นิ้ว ซึ่งระบายความร้อนได้เร็วและดีกว่าเหล็ก มีความทนทานมากกว่า และไม่ผุง่าย เพราะเป็นทองแดงทั้งแท่ง และมีขนาดท่อที่ใหญ่กว่า สังเกตว่าถ้าเทียบกับรังผึ้งตัวนี้ ครีบระบายความร้อนจะเป็นเหล็ก ท่อภายในก็เป็นเหล็ก ไม่ได้ใช้อลูมิเนียม และมีสนิมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเกิดจากทางโรงงานต้องการลดต้นทุน ที่สำคัญ ผลกระทบจากการเลือกใช้เหล็ก และลดขนาดท่อจาก สามทับแปด นิ้ว เหลือ หนึ่งทับแปด นิ้ว จะส่งผลต่อคอมเพรสเซอร์ที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำความเย็น นั่นคือ คอมเพรสเซอร์จะร้อนเร็ว และการทำความเย็นลดลง อาจทำให้คอมเพรสเซอร์เสียง่ายและพังเร็วกว่าเดิม นอกจากนี้ตู้กดน้ำเย็นทุกตู้ที่เรารับซ่อม หากต้องการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ เราจะเลือกใช้คอมเพรสเซอร์กุนทร ซึ่งผลิตโดยโรงงานมาตรฐานโดยคนไทย ผลิตมาแล้วกว่า เก้าสิบห้า ล้านตัว ส่งออกกว่า ห้าสิบสี่ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน เกาหลี ไต้หวัน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ดูไบ เยอรมนี อิตาลี รัสเซีย ยูเค บราซิล หรือแม้แต่ ยู เอส เอ โดยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก การันตีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับโลก ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง Siamcoolermart แอนด์ เซอร์วิส จะคัดสรรเฉพาะอะไหล่ตู้กดน้ำเย็นที่มีคุณภาพสูงสุดเท่านั้น เพื่อให้ลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการซ่อมบำรุงจากเรามั่นใจในคุณภาพเครื่องทำน้ำเย็น และเราเชื่อว่าความจริงใจต่อกันเท่านั้นที่จะทำให้เราทุกคนได้รับสิ่งดีๆกลับไป ไม่ว่าจะเป็นสินค้าคุณภาพดีและมิตรภาพที่ดีต่อกัน หากเครื่องทำน้ำเย็นของคุณกำลังมีปัญหาในการใช้งาน เพียงแอดไลน์ โอ เอ มาหาเราได้ที่ แอท ห้าสองหก เอ เอ็น พี ที บี หรือเข้าเว็บไซต์ Siamcoolermart ดอท คอม